ดูลิมิตจากกราฟนะคะ ตัวอย่างแรกเลย อันนี้ให้ดูลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้เลขหนึ่งฝั่งลบ x เข้าใกล้หนึ่งฝั่งลบ ให้นักเรียนดูจากฝั่งซ้ายนั่นเอง หนึ่งอ่าเราวงไว้ก่อนเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่คือเลขหนึ่ง ทีนี้เข้าใกล้เลขหนึ่งฝั่งลบ หมายความว่ามาจากฝั่งซ้ายเนาะ ลากมาอย่างนี้เลย ตอนเนี้ยมันจะได้ค่าฟังก์ชันเป็นค่าเดิมตลอดคือ y จะเท่ากับลบหนึ่ง หมายความว่ามันก็คือเลขลบหนึ่งนั่นเอง คราวนี้ต่อไปลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งฝั่งบวก ฝั่งบวกก็ลากมาจากฝั่งขวาเลย ลากมาแบบนี้ ซึ่งมันจะเข้าใกล้เลขอะไรคะ ตามแกน y ตัวนี้เข้าใกล้ศูนย์ได้เป็นเลขศูนย์นั่นเอง เห็นไหมเนี่ยแกน y มันจะอยู่ฝั่งเนี้ย เลขศูนย์มันก็ตรงนี้ มองมาติ๊กไปอย่างนี้ก็ได้ คราวนี้ถามว่าแล้วลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะมองก่อนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันเข้าใกล้ค่าเดียวกันไหม ถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้ค่าเดียวกัน หมายความว่ามันมีลิมิต แต่ว่าสองอันเนี้ยฝั่งซ้ายเป็นค่าลบหนึ่ง ฝั่งขวาเป็นค่าศูนย์ แสดงว่ามันคนละค่ากัน ดังนั้นตอบว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง หรือว่าไม่มีลิมิตเนาะคราวนี้ดูกราฟใหม่บ้าง ในกราฟข้อนี้ให้หาลิมิตข้อแรกเลยของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองฝั่งลบ มาดูก่อนเลขสองอยู่ตรงนี้ คราวนี้เข้าใกล้สองฝั่งลบคือลิมิตซ้าย ลิมิตซ้ายก็ไล่มาจากฝั่งซ้ายตัวเนี้ย ก็เห็นไหมมันเข้าใกล้ค่า y อยู่ที่เลขสอง ต่อไปหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เหมือนเดิมแต่ว่าจากฝั่งขวาเป็นลิมิตขวา ก็ขีดมาเลยเห็นเส้นนี้เนาะจากฝั่งขวามาตรงนี้ ซึ่งมันจะเข้าใกล้เลขลบสอง ต่อไปลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้เลขสอง เลขสอง ก็สังเกตก่อนว่าสองค่ามันเท่ากันไหมไอลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเวลาที่มันดูเลขสองตัวเนี้ยนักเรียนก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันคนละค่ากัน อันหนึ่งสอง อันหนึ่งลบสอง ก็ตอบได้เลยว่าไม่มีลิมิต ต่อไปให้หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสอง ทางด้านลบก็คือลิมิตซ้ายนั่นเอง ลิมิตซ้ายเวลาที่ x เข้าใกล้เลขลบสองอ่าไปขีดลบสองไว้ก่อน ทีนี้ก็ลากมาลิมิตซ้าย จะได้ว่า y มันจะเข้าใกล้เลขศูนย์ ต่อไปดูที่ลิมิตขวากันบ้าง เข้าใกล้ลบสองจากฝั่งบวก ก็ได้เลขศูนย์เหมือนกัน แสดงว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองหาค่าได้ ซึ่งมันก็คือเลขศูนย์ เพราะว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากัน ทีนี้ต่อไปให้หาลิมิตของฟังก์ชันต่อไปนี้โดยอาศัยการเขียนกราฟของฟังก์ชัน อันแรกให้มาว่ากราฟของฟังก์ชันคือ หนึ่ง บวกด้วย x ดังนั้นเราก็ลองไปเขียนดูเลย ข้อแรกก่อนนะคะ เขียนมาแกน x แกน y กราฟของฟังก์ชัน ทีนี้เวลาเขียนกราฟ จะสังเกตว่า y เท่ากับ หนึ่ง บวก x นะ ฟังก์ชันแรก ข้อหนึ่ง ตัวนี้เป็นกราฟเส้นตรง กราฟเส้นตรง เราจะหาจุดตัดมาก็ได้ สองจุดหรือว่าจุดใดๆก็ได้ ข้อนี้หาให้มันชินเลย เอาเป็นจุดตัดนะคะ จุดตัดแกน y x เป็นศูนย์ y จะเท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยศูนย์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ต่อไปจุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์ ก็จะได้ว่า ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย x แสดงว่า x ของเรามีค่าเป็นลบหนึ่ง ทีนี้เราจะได้สองจุดแล้ว อันนี้จะเป็นจุดแรกคือจุด ศูนย์ หนึ่ง ต่อไปจุดที่สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ คราวนี้นักเรียนลงจุดได้เลย x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ กับ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง ทีนี้เราก็วาดกราฟนะ อันนี้ครูติ๊กไว้เฉยๆว่ามันมีสองจุด ก็คือจุดนี้กับจุดนี้ เราก็จะวาดกราฟลงมาได้เลย กราฟที่ได้จะเป็นประมาณนี้ เส้นตรง ก็เขียนกำกับไว้ด้วยก็ได้ y เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย x ทีนี้ค่อยมาดูว่าลิมิตมันจะเข้าใกล้เลขใด สังเกตว่าเขาถามหาเข้าใกล้เลขสี่ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเพิ่มเลขสี่เข้าไปนั่นเอง ให้มันมีเลขสี่โผล่ให้เขาเห็น อันนี้ก็ที่จริงมันจะยาวกว่านี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไร ก็เขียนเลขสี่ไว้ตรงนี้ แล้วฟังก์ชันตัวนี้ก็ลากมาต่อให้มันผ่านเลขสี่ให้ได้ แล้วจุดจุดนี้มันจะเข้าใกล้ใช่ไหมเนี่ยเลขสี่ประมาณนี้ เขาถามหาลิมิตซ้าย เข้าใกล้สี่ฝั่งลบคือลิมิตซ้าย ก็เราก็จะดูจากฝั่งซ้ายนั่นเอง ฝั่งซ้ายคือลากมาจากฝั่งนี้ มาถึงจุดที่เข้าใกล้เลขสี่ นักเรียนแทนดูเลยก็ได้เนี่ย มันเป็น มันจะเจอเลขสี่พอดีเหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะได้เป็น เมื่อ x เท่ากับสี่ จะได้ y เท่ากับ หนึ่ง บวก x ซึ่ง x ของเราคือ สี่ เท่ากับ ห้า ดังนั้นตอบได้ว่าลิมิตของฟังก์ชันนี้ก็คือ หนึ่ง บวกด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ฝั่งลบมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง อ่ะ ลืมไปอีกข้อหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองให้หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้เลขสอง โดยที่กำหนดฟังก์ชันเงื่อนไขมาตามนี้เลย จะสังเกตว่าฟังก์ชันเงื่อนไขมีจุดร่วมกันคือจุดสอง และเขาก็ถามหาลิมิตของ x เข้าใกล้สองไอของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สอง ดังนั้นจุดสำคัญคือเลขสองนั่นเอง ทีนี้เราก็วาดกราฟก่อนเลย วาดไว้แกน แกน x กับแกน y เราจะวาดกราฟของฟังก์ชัน f(x) ตามฟังก์ชันเงื่อนไขที่กำหนดเนาะ เงื่อนไขกำหนดมาอย่างนี้ เมื่อ x น้อยกว่าเลขสอง อ่ะ เขียนเลขสองเข้าไป เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง พิจารณาก่อน x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง แล้วจะได้ว่า y จะเท่ากับ x บวกด้วยหนึ่ง ทีนี้ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันเส้นตรง เหมือนเดิมเลย หาจุดตัดมาก็ได้ หรือว่าจุดใดๆ ครูจะพยายามหาจุดตัด x เท่ากับศูนย์ y ก็จะเป็นศูนย์บวกหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นจุดแรกที่เราได้คือจุดพิกัด x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง นี่คือจุดแรก คราวนี้จุดที่สอง จุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์ จะได้ว่า y อ่ะ อันนี้แทนเลยนะ ศูนย์เท่ากับ x บวกด้วยหนึ่ง ดังนั้น x ของเราเป็นลบหนึ่ง พิกัดจุดนี้ก็คือจุดลบหนึ่ง ศูนย์ คราวนี้เราก็วาดเลย พิกัดศูนย์ หนึ่งอยู่ที่ไหน x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้ คราวนี้ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ จุดนี้นั่นเอง วาดกราฟได้เลย เส้นผ่านมาอย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อกรณี กรณีมันด้วยเนาะ เงื่อนไขคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง หมายความว่าเส้นตัวนี้จะลากมาได้ถึงแค่เมื่อ x เป็นสองนั่นเอง คราวนี้แล้วกรณี x มากกว่าสองทำยังไง x มากกว่าสองดูที่เงื่อนไขที่สองเลย x มากกว่าสองจะได้ว่า y ก็คือฟังก์ชัน f(x) ของเราจะมีค่าเท่ากับสอง ซึ่งเป็นกราฟเส้นตรง ความหมายก็คือเมื่อ x มากกว่าสอง ค่า y จะเท่ากับสองทุกกรณี หนูก็เขียนเลย แกน y ต้องมีเลขสองด้วย แล้วทีนี้ก็จะมาเริ่มที่ตำแหน่ง x มากกว่าสอง y เป็นเลขสองทุกกรณี นี่คือกราฟที่เราได้นั่นเอง ทีนี้มาตอบคำถามของเขาว่าลิมิตของฟังก์ชันนี้ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ไปดูจากรูปนี้เลย เวลาที่ x เข้าใกล้สองจากฝั่งซ้าย จากฝั่งซ้ายลิมิตซ้ายตัวเนี้ย มันจะได้ค่า อ่าครูจะให้ดูลิมิตซ้ายก่อน x เข้าใกล้สองฝั่งซ้ายฝั่งลบนั่นเอง ลิมิตซ้ายตัวนี้ค่า y มันจะเข้าใกล้ค่าอะไร มันคือจุดจุดเนี้ย ซึ่งเรามองแล้วมันไม่ใช่เลขสองแน่นอนที่จริงดูจากกราฟนักเรียนก็รู้แล้ว ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา เจอเลขคนละเลขกันไม่ตอบไม่มาจุดจุดใกล้ๆกัน ตอบได้เลยว่าข้อนี้ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต แต่ถ้าอยากหาให้ละเอียด ก็ลองไปแทนค่าดูก็ได้ หาค่าไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดหาให้ละเอียดนักเรียนต้องหาก่อนว่าไอ้จุดจุดเนี้ยแกน y เป็นเท่าไหร่จุดนี้ แกน y เป็นเท่าไหร่ก็ไปแทนเฉยๆ เพราะว่ากราฟตัวนี้เป็นกราฟเส้นตรงจาก y เท่ากับ x บวกด้วยหนึ่ง ซึ่งจุดจุดนี้ x มีค่าเป็นเลขสอง สองบวกหนึ่งได้เป็นเลขสามแสดงว่า y มีค่าเท่ากับสามตำแหน่งนี้ก็คือเลขสามหมายความว่าลิมิต x เข้าใกล้สองฝั่งลบฝั่งซ้ายตัวเนี้ยของ f(x) มีค่าเท่ากับสามส่วนของฝั่งขวา ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองฝั่งบวกฝั่งขวาตัวนี้มันมีค่าเท่ากับสองเห็นไหมคนละเลขกันแสดงว่ามันไม่มีลิมิตนั่นเองสำหรับกรณี x เข้าใกล้สองธรรมดา คราวนี้ดูทฤษฎีบทของลิมิต ทฤษฎีบทลิมิตตัวนี้